ขาวๆอ้วนๆตัวใหญ่ๆนี่ครับหมึกใหญ่
ต่าง ต่างประเทศ
มา หมึกสาย
ใช่ครับ
เน้นๆเลยความเป็นมืออาชีพของคุณป้านะครับ เหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวา ลงปั๊บลงปั๊บป๊อปชั่งกิโล แล้วก็วัดเป็นล้านตัวต่อวันเลยครับเนาะ ปึ๊บเอาขี้ออกเอาตาออกแล้วก็ลอกตัวมันออก ล้าง ล้างเสร็จปุ๊บโยนเลยโยนเสร็จปุ๊บแล้วก็มาอย่างนี้ พอมาหางก็ชี้เด่ขึ้นเลยใช่ไหมโอ้คนลอกปลาหมึกมีแต่คนหน้าตาสวยๆทั้งนั้นเลยนะ <laughs> บอกหน้าตาสวยเนี่ยคนนี้หัวเราะก่อนเลย สวัสดีครับ พี่หนุ่มจากช่องครัวลูกกรุงนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนแสมสารนะครับจะพาเพื่อนๆไปดูการทำปลาหมึกนะครับส่งตลาดนะครับว่า เขามีขั้นตอนมีวิธีการทำยังไงนะครับปลาหมึกสดๆจากทะเล ที่มันลงเมื่อกลางดึกคืนนี้เลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ปวิไลซีฟู้ดนะครับช่วงเช้าๆเนี่ยเขาจะมีการทำปลาหมึกนะครับไปส่งตลาดมีปลาหมึกมากมายหลายชนิดเลยนะครับ วันนี้เพื่อนๆท่านไหนชอบกินปลาหมึก ถือว่าคลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะครับไปดู การทำปลาหมึกกันครับว่าเขามีวิธีการทำยังไงนะครับไปรู้จักคุณป้ากันครับ หมึกสดๆจากเรือเมื่อคืนเลยนะครับ พาเพื่อนมารู้จักคุณป้านะครับอ่าคุณป้าเจ้าของครับสวัสดีครับคุณป้า
สวัสดีค่ะ
อ้าวคุณป้าชื่ออะไรครับ
ชื่อวิไล
อ๋อชื่อยี่ห้อเลยนะ <laughs> อ่านี่สดๆเลยคุณป้ากำลังทำอะไรครับตอนนี้
นะ คัดหมึกคัดหมึก
อ๋อคัดหมึกแต่ละไซส์อันนี้คือหมึกอะไรครับ
อันนี้คือหมึกกล้วย
หมึกกล้วยนี้เล็ก นั่นกลาง นี่ใหญ่ใช่ไหม อืมสามไซส์
ใหญ่นี่ใหญ่นี่
แล้วก็มาเทลงสดๆอย่างนี้
นี่อันนี้คือใหญ่
โอ้นี่ใหญ่เลย
เนี่ย อันนี้ใหญ่
อันนี้ยังไม่ใหญ่เลย
ไม่ใหญ่
อื
นี่ถ้าอย่างนี้ตัวกลาง
ม วันหนึ่งประมาณเป็นแสนตัวได้ไหม
อ๋อนับเป็นตัว
เกิน
ถ้าถ้านับเป็นตัวมันก็
เกิน
เกินไหม
เกิน
กี่ล้านตัว
เหรอ
เออ
เป็นล้านตัวต่อวันเลยเหรอ
โอ้ย
วันหนึ่งทำเนี่ย
ลองคิดแต่หลัวหนึ่งกี่กี่ กี่เป็นพันตัวละอ่ะเป็นสิบหลัวก็เท่าไหร่แล้วยี่สิบหลัวเป็นเท่าไหร่แล้ว
เออ
อืมที่กองอยู่นี่ก็
กองนั่นนี่
ห้าหกเจ็ดแปดร้อยตัวเลยนะ
โอ้ยเป็นหมื่น
เป็นหมื่นเหรอ อันนี้เล็กนะครับ อันนี้วันเล็กแล้วเนี่ยอันนี้ถือว่าถ้าใหญ่ยังไม่ถือว่าใหญ่ถ้าใหญ่สุดอยู่นู่นเลย
อ่าอันอันนี้ตัวเล็ก ใช่
ไปเพื่อนไปดูกันครับอันนี้เขาเรียกว่าหมึกเอ็มนะครับ นี่ส่งแต่ละร้านก็มีชื่อ แต่ละแผงแต่ละร้านที่สั่งจองไว้ใช่ไหมชื่อลูกค้าใช่ไหมครับ นี่ฮะลูกค้า หมึกเอ็ม นะครับ สีสวยขาวจั๊วเลย หมึกตก
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าหมึกตก
ใช่เขาตกมาครับ
อ๋อที่ใช้เบ็ดตกเหรอ
ใช่ครับ สดๆเลยครับเนี่ย
หมึกตกนะครับ ขาวๆอ้วนๆตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยชอบไหม
สดๆครับ
เหรอ
ครับผม
อันนี้ต้องใช้เบ็ดตกแต่พวกนี้คือใช้อะไรใช้อวน
ใช่ ใช่ครับ อันนี้ลีดายครับ
หมึกเอ็ม โอ้นี่หมึกอะไรนี่
อันนั้นซ้ายครับ
หมึกสายครับ หมึกสายนี่หมึกสาย
ใช่ครับ
เน้นๆเลยใครชอบหมึกสาย
สดๆครับ
อ๋อมันก็ต้องสดอยู่แล้วเนาะอยู่ ที่ทำปลาหมึกขนาดนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ มา อันนี้อะไรนี่
หมึกซ้ายเหมือนกันครับ
หมึกสายเหมือนกัน นี่หมึกอะไรนะ
หมึกยายครับ
หมึกยาย
ใช่ครับ
เอ้าเขาชื่อนี้เหรอ
ใช่ครับ ใหญ่
หมึกยาย หมึกใหญ่
ชื่อนี้เลย
ไม่ใช่หมึกยายนี่ไง
ใช่หมึกใหญ่
ไม่ได้ใช่ไม่ได้เรียกหมึกยายหมึกใหญ่นะครับ
ใช่ครับ
อ่า
ยาย
ปึ๊บนี่ครับ
ต่าง
หมึกใหญ่
ต่างประเทศ
โอ้ โอ้นี่ขายอยู่ตลาดแพงมากเลยนะนี่ เราจะมาซื้อกับคุณป้าเลยได้ไหมนี่ไม่ต้องไปตลาด
ได้
ฮะป้าวิไล
ก็
นี่
ขายหมดเนี่ย
เอามา ชอบแบบไหนตามใจเลย วันหนึ่งเป็นล้านตัวนะครับ จากคุณป้าวิไลที่นี่นะครับความเป็นมืออาชีพของคุณป้านะครับ เหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวา ลงปั๊บลงปั๊บเนี่ย แบบนี้เลย ปั๊บเนี่ย แล้วก็ไปล้างใช่ไหมไปล้างแล้วก็ไปส่งตลาดใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
เฮ้ยเราต้องมาลอกมาอะไรไหม
ลอกปะ
โน้นครับเขาลอกอยู่
ถ้าลูกค้าเขาต้องการใช้ลอกก็ลอก
อ๋อจะมีการลอกอีกทีหนึ่งที่นู่นใช่ไหมไปไปดูกันครับ ระวังลื่นนะครับเนี่ยพื้นผมใส่รองเท้าธรรมดามา ลื่นไปเดี๋ยวพรึบเลยนะเพราะว่า
เป็นลื่นขี้หมึกครับขี้หมึกมันลื่น
<laughs> หมึกมันลื่นไปดูเขาลอกปลาหมึก เขาเขาทำอะไรมั่งนะลอกปลาหมึกแล้วก็
ครับแล้วก็เอาขี้หมึกออกครับ
ลอกปลาหมึก ครอบออกแล้วก็เอาขี้มันออกแล้วตาเอาไว้ไหม
ไม่เอาครับเอาตาออก
ไม่เอาอ๋อไปดูกันครับทำยังไงนะครับ มา โอ้มีทีมงานทำกันแบบนี้เลยนะครับไป อ่ะมาดูกันครับ ทำไงก่อนตอนแรกอ่ะ ฮะเขาลอกออกอย่างนี้เลยเหรอ
ค่ะ
อ๋อลอกง่ายดีเนาะ ลอกออกเนี่ยเอาขี้มันออก เหรอ โอ้เร็วเนาะปึ๊บเอาขี้ออกเอาตาออกแล้วก็ลอกตัวมันออกเสร็จปุ๊บทำไง ล้าง ล้างเสร็จปุ๊บโยนเลยโยนเสร็จปุ๊บแล้วก็มาอย่างนี้ พอมาหางก็ชี้เด่ขึ้นเลยใช่ไหม อ๋อนี่ฮะคือวิธีการนะครับ นี่ก็เป็นบ่ออะไรบ่อใช้ล้างใช่ไหมครับ
บ่อน้ำใช่
นี่ก็เหมือนกันนะครับเมื่อกี้เขานั่งทำคนเดียวนี่นั่งทำกันสองคนใช่ไหม อ่า โอ้คนลอกปลาหมึกมีแต่คนหน้าตาสวยๆทั้งนั้นเลยนะ <laughs> บอกหน้าตาสวยเนี่ยคนนี้หัวเราะก่อนเลย <laughs> ช้าๆอยู่เนี่ยกลัวเลื่อน
ระวัง
เหมือนกันใช่ไหมแบบเดียวกัน นี่ครับ ล้วง ล้วงเสร็จปุ๊บตัดตาออก ปุ๊บแล้วก็อะไรลอกปั๊บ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 โยนมานี่เลยเหมือนกัน อันนี้เป็นหมึกแบบเดียวกันหมดเลยใช่ไหมครับอืมเสร็จปุ๊บแล้วก็เสร็จปุ๊บแล้วก็ไปส่งตรงนู้น ให้เขาไปขายที่ตลาดนะ ครับ อืม ไปครับเดินช้าๆพาเพื่อนมาดู เห็นแต่ไปซื้อปลาหมึกอยู่ตลาด ตรงนั้นตรงนี้ใช่ไหมมาดู ตื้นลึกหนาบางครับมาดูการทำปลาหมึกส่งตลาดเขาทำมันยังไงครับ ปั๊บเนี่ยจากเรือเลย ปั๊บเสร็จแล้ว คัดไซส์แต่ละชนิด รถก็จะมาคอยรับตรงนี้นะครับไปส่งที่ตลาด อ่าส่งถึงโคราชเลยนะ คือด้วยการที่ว่าปลาหมึกมันดำใช่ไหม เขาเลยต้องใช้น้ำเนี่ยเยอะมากๆนะครับในการล้างล้างให้มันขาวแบบนี้ฮะ คือเพื่อนๆสังเกตเลยน้ำที่อยู่ที่พื้นเนี่ยดำปิดปีฮะเป็นเหมือนหมึกนะครับหมึกหมึกสีเลยแต่จริงไม่ใช่มันเป็นหมึกดำจากปลาหมึกใช่ไหม อืมเนี่ยล้างจนขาวเลยนี่ก็อาจจะคัดมาละ ตัวเปิดเปิดดำๆหน่อยต้องมาล้างนะครับล้างเสร็จแล้วก็ทำความสะอาดไปเห็นรถก็มาคอยรับเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ
เอ่อผู้บ่าเอาเอาหลวด
โอ้ยกินยังไงจะหมดเนี่ย <laughs> ผมมาซื้อสักโลนึงได้ไหม ขายไหม
ได้แบ่งไปกินได้
<laughs> มา สะใจ ป๊อปชั่งกิโล แล้วก็วัดลงมา นี่ครับเช้าๆก็วุ่นวายกันแบบนี้แหละฮะเพราะว่าต้องเตรียมของนะครับไปส่งที่ตลาดนะครับ นี่ครับ ปั๊บปั๊บ
ยกมือสแกนบ้านยันสิบสองโลสามโลเสร็จสิบสองโล
อ่าครับชั่งน้ำหนักนะฮะแล้วก็จำหน่ายส่ง ตามตลาดทั่วไปนะครับ ที่เป็นตลาดอาหารทะเลนะครับ สดๆก็มาจากที่นี่เลย ครับ อยากได้น้ำหนักเท่าไหร่บอกมา
อันนี้อันนี้อะไร
นะครับ
อ๋ออันนี้ภาษาอันนี้
ราคา ชาวประมงเลยนะครับ เพราะว่าคุณป้าเขาก็รับมาจากชาวประมงเนาะ <laughs> โอ้เป็นล้านตัวต่อวันเลยครับ
เอ่อใครสนใจมาติดต่อซื้อได้เราส่งได้
อ่า
ทั่วมีตลอดของเราไม่มีอ่าของเราไม่มีขาด
ทั่วประเทศเลยเหรอ อ่าก็คือ search ชื่อ
อ่า
ปอวิไลซีฟู้ดเจอเลย
ใช่เจอ
นะครับคุณเจอคุณป้าเลย
เอ่อ สาขาสองอยู่ที่โคราช
อ๋อ สาขาหนึ่งอยู่ที่ถนนแสมสารนี่
ใช่
สาขาสองอยู่ที่โคราช
ใช่
อ่าโอ้ นี่ฮะความยิ่งใหญ่ของคุณป้าวันหนึ่งเป็นแสนเป็นล้านตัวนะครับที่ออกจากตรงนี้ใช่ไหม เนี่ย เดี๋ยววันนี้ขอลาคุณป้ากลับก่อนนะครับมีโอกาสจะไปมาหาคุณป้าใหม่นะ
ขายตัวใหญ่ๆค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ไปครับ ครับก็ได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลยสำหรับที่มาที่ไปของปลาหมึกสดๆที่เห็นที่ตลาดนะครับทั่วไปก็ที่นี่แหละคุณป้าปอวิไลนะครับ โอเคครับท่านเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวลูกกรุงในการทำคลิป เจอกันอีกทีคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ